อันนี้น่ากิน เพื่อนไลน์มาแล้วนะคะบอกว่าไม่ วันนี้ชิวๆ ชิวๆของเราคือ
ไม่ชิวไง
เสื้อยืดกางเกงยีนนะคะแต่คนนี้คือ
ชิว
เสื้อใส่เดี่ยวแล้วก็เสื้อคลุม กินอะไรดี
กำลังดู
วันนี้เราอยากกินสปาเกตตี้ ซอสพริกศรีราชา
ใช่เป็นเมนู
เบคอน
signature
signature recommend ที่นี่ เราสั่งเป็น ยูสุ blossom sorbet ค่ะ
เจอ เป็น
ไม่มีปะ เราจะย้ายไปโลข้างนอกแทนนะคะเพราะว่า รู้สึกข้างนอกมัน private มากกว่า หืม สวยอะ
ที่แสงอะ
วันนี้บีมาที่พาสต้าอาม่าพระราม 9นะคะ ที่เนี่ยเพิ่งเปิดเมื่อไม่นานนี้เราก็เลย อยากมาลองชิมเพราะว่าเรายังไม่เคยลองที่สาขาไหนเลยเราก็เลยสาขานี้มันใกล้บ้านเราก็เลยนัดเพื่อนมาที่นี่กันนะคะเพราะว่าร้านที่เนี่ยแต่งเป็นแบบ homey cozy นะคะคือร้านน่ารักมากเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ แต่งชิลเท่ากับ
ไม่ชิวตรงไหนกางเกงวอร์ม
<laughs> มีแว่นมี
เสื้อเชิ้ต
prop นะคะเยอะมาก
ไม่ชิว
อันนี้เนี่ยทำให้มุมกว้าง
ดีดีว่ะเอออันนี้
ขึ้น เนี่ย ได้แหละ
ทุกคนอันนี้เสื้อของ วิดอิดนะ
อุ้ยน่ารักอ่ะวันนี้แต่งเป็นเสื้อยืดกับกางเกงยีนเป็นธรรมดา
ตอน นี้ลดราคาด้วยมีโค้ดลดด้วยโอเค
ไว้แม่
fit check เหรอ
เกงยีน fit check
เอาอัน นี้ก็
fit check ที่ไม้ก่อน
เสื้อในแบรนด์ใน IG อันนี้ก็กางเกงของวิดอิดเสื้อเชิ้ตของวิดอิด
อันนี้เป็นเสื้อยืดใน TikTok แล้วก็กางเกงจาก IG ชื่อว่าอะไรไม่รู้ นำมินสไตล์อะไรสักอย่าง
สรุปก็คือลืมหมดจำไม่ได้สักอย่าง
<laughs> ไม่มีจำไม่ได้แต่ว่ากระเป๋าเราเป็นคู่กันนะคะ
แกเราใช้คุ้มมากเรากดได้ตั้งแต่ล็อตแรกๆกันเลยนะ
จริงกดพร้อมกันเลย คือคุ้มอ่ะ
มาก
ปะ
ไปเช็คใหม่เหรอ
ไม่ถ่ายเป็นงั้นแหละ
แบบว่าอาหารไม่มาสักที
รออาหารมาอยู่นะครับ
ข้อดีของการนั่งด้านนอกคือไม่มีคน
ใช่เพราะว่าเขินถ่ายข้างในแล้วเขินอ่ะ
ทำอะไรก็ได้ นี่เราก็มาชูสวัสดี
กินพาสต้า แว่นอยู่ข้างในรถก็เลยไม่ได้เอามา แต่ก็ไกลเนาะมองไม่ค่อยเห็น
เออ
แอบร้อนอยู่
วันนี้แต่ว่าเอารถมาก็ได้นะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้คือเมนู ไก่อาม่านะคะใช่ไหม ไม่ชื่อว่าอะไรนะ
ไก่ทอดอาม่า
ไก่ทอดอาม่าค่ะนี่เราก็จะมีเลมอนแล้วก็ซอสเป็นแบบครีมมี่นะคะ เดี๋ยวเราอีกเมนูหนึ่งเป็นสปาเกตตี้นะคะ คือดอกไม้ที่นี่สวยมากเป็นดอกไม้สดทุกโต๊ะเลย
ไก่หอมว่ะ
เอ๊ะ ได้อุ๊ย <laughs> ได้มาแล้วนะคะนี่คือพาสต้าที่
แย่มากค่ะขอถ่ายรูปก่อน
recommend นะคะพาสต้าซอสพริกศรีราชา น่ากินมากแล้วก็มีเบคอนและไข่ออนเซ็น อ่ะ วิถีอินฟลูเอนเซอร์สาวอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง ถ่ายด้วย ถ่ายยากอยู่เนาะ
ยากจัง
อ่ะ เนี่ย อุ้ยร้อน เริ่มกินกันเลยดีกว่า อุ้ยน่ากินอ่ะ แต่ครีมแบบ
เยอะมาก
ชอบเบคอนอ่ะแบบเบคอนกรอบ
ของใส่
ๆคือพวกเราเรียนที่ศรีราชานะคะ <laughs> แล้วก็กินซอสพริกศรีราชา หืม
อร่อย
อร่อย มันจะเป็นรสแบบเผ็ดๆนิดนึง
หวานหวานเผ็ด
แล้วก็มีครีมมี่ โปะด้วยรสชาติไข่ออนเซ็นแล้วก็เบคอนที่กรอบๆคือโดยรวมมันก็
ทำให้ไม่เลี่ยน
เข้าด้วยกันอ่ะเออไม่เลี่ยนแต่ถ้าเรากินคนเดียวเยอะๆก็จะเลี่ยนหน่อย
ใช่มันต้องมีหลายหลายอย่าง
ต้องมีอะไรมาตัด โปะด้วยเบคอน
เมืองจินดาสาขาแถวบ้านกูใช่ปะ
ห้วยขวาง
ไม่ใช่
ทำไม
ฟรีน้ำซุปด้วย โคตรคุ้มอ่ะแต่ห้วยขวางแม่งไอ้บุฟเฟ่ต์มันมีแค่ห้วยขวางอ่ะ
เฮ้ยอยากกินว่ะ อืม รีวิวไก่
อร่อยมาก
แค่นี้ <laughs> นี่ไงมีเลมอน
มันแล้วแต่คนชอบอ่ะ
อันนี้ก็คือไก่ชิ้นใหญ่มาก จะมีแบบเป็นครีมซอส creamy แล้วก็มีเลมอนให้บีบ อาจจะตัดเลี่ยน
เดี๋ยวซอสใส่
อุ๊ย กินสกปรก
ก็เด็กนิดนึง <laughs> ก็เป็นเด็กนิดนึง
อะไรนะ อืม อ่ะ
ต้องบีบเลมอนเนาะ
บีบเลมอนจะอร่อย ตอนแรกอะที่ตื่นเช้าก็ไม่คิดว่าจะหิวขนาดนี้แต่พอสั่งหิวละ
เออ แต่ตื่นเช้าจริงนะ วันนี้
ตื่น นี่ตั้งปลุกตอน8 โมง
เหมือนติดเวลาตื่นจากทำงานอะ
อืม ใช่ ตื่นเช้า ตอนไปทำงานจะตื่น6:30นี่ตื่นสายแต่ก็ <laughs>
7:30ตั้งปลุกนี่7:10นะแต่ว่าตื่นทีก็คือ
จะไปทำงานทันเพราะว่าใกล้บ้านแต่นี่ต้องเดินทางประมาณแบบชั่วโมงหนึ่ง
ไกลไกล
อืม ก็เลยแบบต้องเตรียมตัวก่อนเพราะว่าทำงาน9 โมง
เผื่อเวลาเดินทาง เราจะไปร้านที่เราชอบได้แหละแต่ว่า
จะไปบูมคาเฟ่ที่อยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆกันห่างกันประมาณ5 นาทีแต่ว่าด้วยความที่ เราต้องเอารถไปเข้าสู่ตอนช่วงบ่ายโมงก็เลยทำให้แผนล่มนิดนึงก็เลยมาได้แค่ที่ตรงนี้ เดี๋ยวรออ่ะ ร้านนี้เปิด8 โมงถึง2 ทุ่มนะคะถ้าใครอยากมาแบบกินข้าวดินเนอร์ตอนเย็นก็มาได้
เราเคยไปกิน ร้านนี้ที่สาขาราชเทวีด้วยคนเยอะมาก
เหมือนตอนนี้เปิดแบบหลายสาขาเนาะเปิดเพิ่ม
ใช่ตอนนี้เยอะ แต่ต้อง
อันนี้ก็เพิ่งเปิดเป็นสาขาที่เท่าไหร่ไม่รู้น่าจะ5
ล่าสุดเลย
เพราะว่าเห็นเปิดแบบ ราชเทวีสยามพระราม 9
เชียงใหม่
เชียงใหม่ อีกที่หนึ่งจำไม่ได้
ศาลาแดง
แต่คือ เราอะ ทำงานที่พญาไทใช่ปะแต่ว่าไม่เคยไปกินพาสต้ามาตรงราชเทวีอะมันห่างกัน1 สถานีอะ
เออใช่ใช่แต่ว่าแค่ลง BTS ก็ถึงแล้ว
ใช่แต่ว่าเราไม่ได้ไปสักทีเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันใกล้แล้วก็พอตกเย็นแบบเลิกทำงานก็จะแบบอยากกลับบ้าน
แต่คนเยอะนะ
อยากลงเตียงที่นอนเท่านั้น ไม่อยากไปไหนละ
เพราะงานบีมเหนื่อยมาก
งานเหนื่อยมากทุกคน ทุกคนมุมนี้ก็คือดีมากมันจะเป็นแบบ เหมือนเป็น step สอง step ขึ้นมานะคะให้แบบมีที่นั่ง คือแล้วมันก็จะเป็นแบบโต๊ะเล็กๆแบบนี้เป็นโต๊ะกลมๆคือน่ารักมากแล้วเป็นสีขาวโทนที่แบบสามารถถ่ายรูปได้ นั่งชิลๆอ่านหนังสือ แต่คือจะบอกว่ามันก็มีเสียงรถดังอยู่นะทุกคนทุกคนก็ถ้าอยากนั่งชิลก็สามารถไปนั่งข้างใน indoor ได้นะคะเพราะว่ามี2ชั้นเลย ก็คือตรงเนี้ยสามารถแบบแต่งตัวได้หลายลุคเลยวันนี้เราก็แต่งเป็นเสื้อสีขาวกางเกงยีนนะคะก็ง่ายต่อการถ่ายรูปเพราะว่าโทนของที่นี่นะคะก็จะเป็นสีขาวสีน้ำตาลสีครีมนะคะแล้วก็ออกสีเนื้อ ถ้าทุกคนจะแต่งตัวมานะคะก็สามารถแต่งตัวอะไรก็ได้หมดเลยค่ะเพราะว่าที่นี่ถ่ายรูปตรงไหนก็คือมุมสวยมากค่ะ
ยัง เออ เออ อย่างนี้เหรอ
ยังไงวะตลกปะเนี่ย
แต่ต้องไปฝั่งแข็ง
อันนี้คือความต่างระหว่าง 15 Pro Max กับ 13 Pro นะคะ รูปคืออันเนี้ย 13 จะให้แบบสีออกนวลๆ สีเหลือง
เออสีสด
แต่อันเนี้ย
หน้า drop มาก
15 มันจะหน้าดอก
แค่เลนส์กว้างกว่า
ต่างกันมาก 13 Pro ชนะนะคะ
จริง
เรากินข้าวอิ่มแล้วนะคะ ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อย ทำคอนเทนต์เสร็จเรียบร้อย ทุกคนกำลังจะแยกย้ายกลับบ้านกัน ร้อนมาก จริง อากาศคือร้อน แต่เปิดพัดลมข้างนอกก็ยังรู้สึกว่าเหงื่อแตกนิดนึง
จริงๆถ้ามีเวลาอยากจะ vlog ทุกวัน
ใช่ แต่เครื่องร้อนมาก ทั้งโทรศัพท์ทั้งกล้องนะคะ โอเค เรากำลัง กลับบ้านกันนะคะ แยกย้าย เย่คือร้อนมากตอนนี้ ร้อนมากทุกคน จะเป็นลม อ้าย โอ้ my god ขึ้นมาคือต้องล็อกรถ เลย แล้วก็เปิด แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ แล้วก็เปิดกระจกลงหน่อย เพราะว่ามันมีแบบไอความร้อน ถ้าเราสูดอากาศเยอะไปอาจจะไม่ดี อาจจะเป็นแบบ heat stroke ได้นะคะ ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านก่อน แล้วก็ค่อยไปที่ศูนย์ Honda นะคะ เพราะว่าจะไปเช็คระยะไมล์กันนะคะ เพราะว่ารอบนี้ก็เป็นเดือนแล้ว เราก็เลยจะไปเช็คไมล์ใหม่นะคะ เจอกันค่ะ คลิปหน้า บ๊ายบาย